เล็กน้อยด้วยนะคะ
ขอเชิญคุณอาบูนะครับ
อาบูค่ะ
ขอบคุณผู้เชิญรางวัลผู้เชิญดอกไม้แล้วก็คุณสิงโตนำร่องนะฮะ อ๋อขอโทษค่ะคุณสิงโตนำโชคค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับคงต้องขอบคุณตามมารยาทขอบคุณคมชัดลึกขอบคุณคณะกรรมการที่มองเห็นค่าของ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆว่าเป็นใครแล้วมายืนอยู่ตรงนี้ได้ผมรู้สึกว่าได้รับเกียรติที่ คงทำกุศลไว้จากชาติก่อนกำลัง แล้วก็ สิ่งที่ต้องขอบคุณ จริงๆที่ทำให้อัลบั้มชุดนี้ได้เกิดขึ้นแล้วก็ ให้เผยแพร่ต่อสาธารณะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวขอบคุณพี่บันพี่เมย์ใบชาซองด้วยครับ ขอบคุณแฟนเพจอาบูอะคูสติกบัลลาที่ทำให้ผม ตัดสินใจที่จะทำอัลบั้ม ขอบคุณตัวเองที่กลับมาทำงานอีกครั้งแล้วได้มายืนตรงนี้ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณอาบู
ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ และทำงานดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ได้กำลังใจอีกหนึ่งรางวัลแล้ววันนี้
ใช่แล้วครับต่อเลยต่อเลย
ค่ะ ต่อเลยนะคะสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 ประเภทเพลงไทยสากลนะคะ สาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมมีรายชื่อดังนี้ค่ะ
รางวัลศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม
เถียงนะมึงก็เลยหันกลับไปเถียงกับเขาอยู่ตรงนั้นอะ
เออ
วาย
วรันธรเปานินจาก Snap แค่ได้คิดถึง
บ้ามึงแต่กูก็รู้นะเว้ยว่ากูอะผิดแต่แบบกูเสียหน้าไงมึงคิดดู
แล้วคนที่ได้ยืนข้างๆพี่ต้อม ก็จะเป็นฉัน
พิมพ์ชนก
ปีนี้เป็นปีของใหม่จริงๆ วันนี้สวยงามมาก
เธอจะมาโอบเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นใหม่ตัวเป็นๆน่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นน่ะ
รู้สึกว่ายังไงเปรียบเทียบกันระหว่างพิธีกรข้างๆกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
สวรรค์กับนรกเลย
ยินดีกับใหม่ดาวิกาด้วยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ยินดีครับ เฮ้ยสวยเลยค่ะ น้องใหม่ครับกล่าวความในใจสักนิดนึงดีกว่า
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ค่
ก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคมชัดลึกมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ใหม่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้กำกับค่ะ ขอบคุณพี่เต๋อแล้วก็นักแสดงทุกท่าน แล้วก็ทีมงานในเรื่องนี้ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณใหม่ครับ
เรามาถึงรางวัลต่อไปกันเลยละกันนะคะ เข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้ว รางวัลต่อไปค่ะ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 ประเภทภาพยนตร์ไทย สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และสำหรับรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงมีดังนี้ค่ะ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้หล่อเหลามากครับพี่ก้าว สวัสดีครับ เชิญตรงกลางเลยนะฮะ
มาแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลอยู่ในมือของคุณบอยแล้ว
ใครดีอยู่
ตื่นเต้นแทน
สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพัก ห้ามรับหมอ
ยินดีกับซันนี่ด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์
ยินดีด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะคะกวาดไปหลายรางวัลเลยทีเดียว
โอ้โห ได้ทั้งรางวัลด้วย
วันนี้คุณซันนี่หล่อมาก
ได้ทั้งเงินด้วย บ้าบอมาก
แฮชแท็กว่าหล่อมากๆ
หล่อมาก เล่นได้ฮามากด้วย ขอแสดงความยินดี
สวัสดีครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคณะกรรมการของทางคมชัดลึกนะครับผม ยังจำได้เลยครับว่าตอนที่ได้รางวัลนี้คราวที่แล้วอะครับผม คุณแม่ผมโทรมาหาผมครับ ครับผมคุณแม่ผมเป็นชาวต่างชาตินะครับผมก็โทรมาบอกว่าฮัลโหล mon bébé ดีใจด้วยนะกับรางวัลคมชิดลักเนี่ย ผมบอกอามาม่าครับมาเขาเรียกคมชัดลึกไม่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 เนี่ยเขาบอกอยู่ว่าคมชิดลัก ครับผมก็อย่าถือสาคุณแม่ผมเลยนะครับเพราะว่าผมเคยดูละครของเขาตอนเด็กๆอะครับ ละครที่คุณบดินทร์ดุกแสดงครับ จนป่านนี้เนี่ยคุณแม่ผมเรียกคุณบดินทร์ดุกว่าบดุลดิกอยู่เลยครับ
เป็นคนชอบหวนนะฮะ
ครับผม ครับบอกเนี่ยมาดูสิคนอะไรไม่รู้ตลกจังชื่อบดุลดิก ก็เขาไม่ได้ชื่อนั้นมา เขาก็ขอมอบรางวัลนี้นะครับให้ทีมงานทุกคนนะครับผมที่ทำงานหนักกับผมในภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนด้วยนักแสดงด้วยแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้ พี่เอกกี้นะครับผมสำหรับทรงผมทรง UHT อัลบั้มดีๆนะเพื่อนครับผม
ซันนี่ฮะ ไม่เต้นซะหน่อยอะฮะ ขอแสดงความยินดีกับซันนี่ด้วย
นี่ถ้าจะให้พีคสุดเนี่ยต้องเต้นโชว์ด้วยนะคะ
ต้องเต้นนะเขามีท่าอยู่นะป้าบอ
ใช่เพราะว่าวันนี้พี่เอกกี้เข้ามาในสไตล์ UHT
ครับผมย้อนยุคมากฮะ
ค่ะ ค่ะ
แสกกลางมาเลย
ค่ะ
ครับ
มาที่รางวัลต่อไปค่ะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 ประเภทภาพยนตร์ไทย สาขาผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม รายชื่อภาพยนตร์ที่ถูกเข้าชิงมีดังนี้ค่ะ
รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
มึงรีบชะโงกลงไปดูด้านล่างเลย
และตอนนี้ผลรางวัลอยู่ในมือคุณบอยแล้วนะคะ <laughs> ต้องตีก่อนตีก่อน
มันหนักหนัก โอ้ย ประกาศเลยไหมฮะ
ค่ะ
และสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมได้แก่ คุณ อนุชาบุญยวัฒนะภาพยนตร์เรื่ององค์การ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆสักหนึ่งครั้งนะฮะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ก็ ขอบคุณคมชัดลึกมากนะฮะที่ว่าให้รางวัลนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณทาง G Village แล้วก็ทาง GTH On Air นะฮะที่ว่าให้โอกาสได้ทำหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็ขอบคุณทีมงานและนักแสดงทุกคนนะฮะที่ทุ่มเทให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
เย้
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีนะครับ
ค่ะ
คุณผ่านไป 6 รางวัลไปแล้วนะฮะ
ผ่านไป6 แล้วใช่
อันนี้เป็นรางวัลสุดท้ายแล้วสำหรับสาขาภาพยนตร์ไทย
ใช่ค่ะ เรามา
สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เดี๋ยว ยังไม่ทันได้ประกาศอะไรเลยเว้ยเฮ้ย แสดงว่าชื่อบุคคลเหล่านั้นช่างน่าสนใจมากเลยยังไม่ทันได้เริ่มต้นอะไรเลยน้องกรี๊ดขนาดนี้แล้วขออีกทีได้ไหมล่ะ
โอเค ถ้าแฟนคลับพร้อมแล้วไปดูบ้างครับว่ามีใครบ้าง เชิญครับ
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
พ่อ ขออนุญาต กอดลูกสักครั้งได้ไหม
คนก็หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับ
ยัง
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 นะครับ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ จากละครเรื่องเพื่อนแพงทางช่อง 7 ครับ
เชื่อว่านะคะในบทนี้เขาทำให้หลายคนเสียน้ำตามาแล้วนะคะ ความรักที่มีให้ นะคะ ความรักที่เขามีให้ทั้งอีเพื่อนและอีแพง หนุ่มหล่อจากขอนแก่นของเราได้ไปนะคะ ขอเชิญน้องเวียกล่าวอะไรนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ผมสูงไปนิดนึงครับ
ตายแล้ว
ครับขอบคุณ สังกัดของผมนะครับก็คือช่อง7นะครับแล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่ได้เข้าชิงนะครับทุกคนเก่ง มากๆนะครับ ผม ไม่เคยได้รับรางวัลนี้เลยนะครับนี่เป็นครั้งแรก <laughs> อยู่วงการมา 10 11 12 ปีแล้วครับ ก็ตั้งใจมาตลอดนะครับแล้วก็ดีใจมากที่วันหนึ่ง ความตั้งใจของผมก็ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณ ผู้จัดละครนะครับ พอดีคำหรือที่นักแสดงทุกคนรู้กันในนามว่าพอดีคิวนะครับ4 ทุ่มเลิกนะครับไม่เกินคิวแน่นอนนะครับขอบคุณพี่หน่อยนะผู้กำกับ จะบอกว่าผู้กำกับคนเก่งเดี๋ยวเรื่องหน้าจะเกรงนะครับเอาเป็นผู้กำกับสุดหล่อแล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณนักแสดงร่วมของผมนะครับนางเอกของผมทั้งสองคนนะครับคุณปุ๊กลุกแล้วก็ ครับผมขอบคุณคุณนะครับขอบคุณคุณยุ้ยจิรนันท์แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆที่ดูละครของผมทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยกับเวียนะครับ
นะคะก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับ คุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะมาถึงอีกรางวัลหนึ่งนะคะเป็นประเภทของละครโทรทัศน์สาขาผู้กำกับละครยอดเยี่ยม
ได้แก่ อรรถพร ทีมากร
เป็นคนที่หายากมากนะคะ ขอไฟลงเขาเยอะๆนิดนึง
คุณหนุ่มอรรถพร ทีมากรนะครับละครเรื่องข้าบดินทร์จากช่อง 3
รบกวนขอไฟเยอะๆนะคะขอไฟเยอะๆนิดนึง
คนนี้นะครับ ผมเคยเสียน้ำตามาแล้วตอนเล่นละครเวทีตอนร้องเพลงก็โอเคแต่เป็นผู้กำกับที่สุดยอด
ตะวันตัดบูรพาออกอากาศทางช่องวันผลิตโดย Exact เพื่อนแพรออกอากาศทางช่อง 7 ผลิตโดยพอดีคำเอนเตอร์เทนเมนต์ รัตนาวดี
เมกาเคจำกัดครับผม ดีกรีตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
เท่ากับว่าจากละครเรื่องนี้เนี่ยรับกันไป 3 รางวัลเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อกี้รับแทนคราวนี้รับจริงพูดยาวๆเลยครับพี่
ฉันก็กลัวอาจจะมากไป ไม่เคยจะรู้ต้องอยู่กับความหวั่นไหว สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่คนรู้จัก ช่วยบอกสักครั้ง บอกให้ฉันหยุดทรมาน จุดหมายของเราที่เดียวกันไหม หรือเพียงร่วมทางแค่ชั่วคราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่คนรู้จัก ช่วยบอกสักครั้ง บอกให้ฉันหยุดทรมาน จุดหมายของเราที่เดียวกันไหม หรือเพียงร่วมทางแค่ชั่วคราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง ได้แค่ไหน
ในแววตาที่เธอได้มองฉัน